วันนี้เปื่อนจากยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์เจียงไฮ้จะมาแอ่วที่สวนเนาะสวน AJ Nano Hydro Farm วันนี้ทางสวนก็จะทำเป็นเมนูสลัดเมลอนยังแจ่มเลยให้เพื่อนๆชิมวันนี้ครับ เมลอนของเขาเนี่ยปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกนะครับเนาะใจน้ำหมุนเวียนอย่างเดียวนะครับแล้วก็วนทุกตลอด24ชั่วโมง มันมีความสะอาดการผลิตของเขาอ่ะใจเทคโนโลยีเข้ามาผลิตโดยใจไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็มา control ผลผลิตทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นสมาร์ทฟาร์มเนาะอันนี้สมาร์ทฟาร์มบ้านนอกครับ โหเพื่อนมาแล้วเฮ้ยเพ่เพ่เขาอยู่ทางเพ่เร็วเพ่ ปัดโถอย่างปลาล่ำปลาเรือนี่
นี่วันนี้เปิ้นเอาชากุหลาบมานะจากแม่จันบ้านสวนย่าน้อย
ข้าวไร่เบอรี่บ้านไร่ใจรักจากเวียงชัยเจ้า
จิงจูฉ่ายอินทรีย์จากโบทานิกออร์แกนิกครับ
สับปะรดจากแหล่งที่ดีที่สุดของจังหวัดเชียงราย ตำบลนางแล สวนเอเดนเฮาส์ค่ะ
ป้าเดี๋ยวเขาเข้าไปทางในไปยากกินประชันกันสักหน่อยอะของไผ่จะล้ำ เสร็จแล้วนะครับ เมนูของเขาเมนูสลัดเมลอน แล้วก็ใช้เมลอนสดๆ จากฟาร์มของเรานะครับ AJ Nano Hydro Farm มีมะเขือเทศราชินีนะครับ แล้วก็ผักสลัดก็จากฟาร์มของเรานะครับ แล้วก็ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกแล้วเรามีมาตรฐาน GAP มาตรฐาน Primary GMP นะครับ
ของผมเป็นจิงจูฉ่ายที่มีการปลูกแบบอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบเกษตรอินทรีย์ โดยผ่านการรับรองของ PGS Organic เชียงราย ตัวนี้ผมขอนำเสนอเป็นจิงจูฉ่ายผัดน้ำมันหอยใส่ไข่
อืม
อาหารเมนูหลักแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำข้าวอินทรีย์นะคะ จากบ้านไร่ใจรักนะคะ ตัวนี้เป็นการผลิตข้าวแบบ อินทรีย์เหมือนกันนะคะ เพื่อให้ผู้รับประทานนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง และวัตถุดิบข้าวอินทรีย์นะคะ สามารถเอาไปทำเป็นข้าวผัดร่วมกับ สับปะรดได้ค่ะ
ค่ะ นอกจากสับปะรดจะสามารถทำเมนูอาหารคาวอาหารหลักได้แล้วนะคะ ยังสามารถรับประทานสดได้อย่างหลากหลาย เพราะเป็นผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินซีนะคะ แปรรูปเป็นสับปะรดซอสเพื่อทำเมนู Korean พูแลพาย Fresh Milk ได้นะคะ ตัวนี้เสน่ห์ของสับปะรดพูแลก็คือสามารถทานได้ทั้งแกนค่ะ ตัวนี้เราก็จะหั่นแกนสับปะรดเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้มี texture สำหรับการดูดและดื่มเข้าไปและเคี้ยวได้ด้วยนะคะ หรือว่ายังสามารถนำมาทำเป็นหน้าพิซซ่าฮาวายเอียนพูแลพายได้อีกด้วยค่ะ
ชากุหลาบของเรานะคะ ปลูกที่อำเภอแม่จันนะคะ บ้านสวนย่าน้อยนะคะ เป็นกุหลาบออร์แกนิกนะคะกลิ่นของกุหลาบเนี่ยจะช่วยให้ผ่อนคลายนะคะ หลับสบายแล้วก็เราสามารถที่จะทำเป็นเครื่องดื่มร้อนแล้วก็เครื่องดื่มเย็นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาจิบชากุหลาบตบท้ายกันนะเจ้าคนละแก้วเพื่อฉลอง1 2 3เอาจน
เย้